เราจะไป ได้ ร่วมโมทนาบุญด้วย นั่นนะก็เป็นเรื่อง ช่วงนี้เป็นช่วงบุญ กฐิน เมื่อวานนี้ก็ไปเอาบุญกฐินบ้านหนองไฮ พี่น้องมาฟังธรรมก็มากพอสมควร โยมนวรัตน์โยมแม่ที่บ้านหนองไฮก็ไป ฟังธรรมอยู่ด้วยอย่างนั้น เทศ แล้วลงเพิ่นเอากันเทศให้บักเผาแซงหนึ่งยกก็บ่ไหว แซงยังว่าแซงไงแซงแน่ สามสิบก็ไปแปะสามสิบหน่วยไปแซงยากใหญ่ เอาเอาเราไม่ออกเอาเลยอาจารย์เพิ่นจะเอาบ่เอาเอาเอาสันดอกว่า ก็ขึ้นรถเลยสันดอกว่า บ่หยอกคนนะเพิ่นให้อีดีแม่นเว้าตัวเรื่องบักเผาเมื่อวานนี่ก็ได้ เพราะว่ากันไปทอดกฐินแล้วก็จะพากันไป ไปบูชาเอากลับขึ้นมาได้เด้อสันดอกว่าตื่นพอตะแล้วกฐินถามหาบักเผาหาอ้อยจักไปใส่หลวงพ่อมันบ่ได้สันสันดอกเว้าหยอก เมื่อวาน มีแต่สิมีแต่สิบูชามีแต่สิบูชาแล้วบ่มีเหลือจักอย่าง จักหยังต่อหยังวันสิได้ใส่ในวัดบ่เหลือ เตรียมตัวดีๆมื้ออื่นผู้ใดสิ ผู้ใดสิ ทอด ขี้เข็บทอดแขนำแม่อาตมาว่านะ เอามาทอดกฐินให้มาทอดความโลภความโกรธความหลงน้ำ นะธงสีธงก็มีความหมายว่าอย่างใดก็เลยว่าบอกให้ฟังคือคือบอกให้ญาติโยมฟัง จระเข้เนี่ยเปรียบเสมือนความโลภ กินไม่รู้จะอิ่ม ตะขาบมันเปรียบเสมือนความโกรธอย่างเงี้ยนะ มันโกรธผู้ใดไปต่อยแน่สู้แน่บ่ได้ว่าแน่บ่ได้แน่มันสิกัดโลด นะนางมัจฉาก็คือความโลภคือความหลงเครื่องคนเครื่องสัตว์ หลง เบิดสุแนวหลงลูกหลงผัวหลงเมียหลงเฮียนหลงซ่านหลงทรัพย์สมบัติมีแต่หลงกันคือนางมัจฉาซั่นนะว่า มื้ออื่นน่ะเตรียมตัวเด้อลงว่าไปถอดซุมนี่นำ อย่าเอากลับมาอย่าไม่ไปวัดนะ ก็เลยบอกหัวไม่ออกบางคนบ่เคยฟังก็หัว อันนั้นก็คือความจริงนะนะ เรา ไม่ได้ค่อยรู้ความหมายบางครั้ง ไม่รู้ว่าจะทำยังไง เอาบุญ กฐินก็ไม่รู้ความหมายของบุญกฐินไม่รู้อานิสงส์ก็เลยพูดอานิสงส์ให้ฟัง พี่น้องก็มีความเลื่อมใสศรัทธาอย่างน้อยๆเราก็ได้ไปทำหน้าที่ ให้ข้อคิดให้สติปัญญา อย่างญาติโยมโยมพ่อโยมแม่มาที่วัดเนี่ยถ้าเราไม่ได้ยินได้ฟังเราจะเป็นอย่างไรให้ลองเปรียบเทียบดูก็ได้กัน สมมติว่าอาตมาไม่ได้แสดงธรรมทุกวันทุกวัน โยมแม่จะมีความรู้สึกอย่างไร เหมือนกินปนมะมีผักแม่นบอก เหมือนรู้สึกว่ามันความรู้ความเข้าใจมันไม่มันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เพิ่มขึ้นสติปัญญาของเรามัน มันจะต้อง ได้ยินได้ฟัง ไม่มีใครดอกสาวกของพระพุทธเจ้าไม่ได้ยินได้ฟัง จะบรรลุธรรมไม่มี ตั้งแต่พระสารีบุตรที่มีปัญญามากที่สุด ถ้าไม่ได้ฟังธรรม ไม่มีทางที่จะได้บรรลุธรรมทั้งๆที่มีปัญญามาก สั่งสมบารมีมาเป็นแสนกับจะมาปรารถนาเป็นอัครสาวกเบื้องขวาเป็นผู้มีปัญญา ขณะนั้นก็ต้องได้ฟัง ตัวฟังธรรมเนี่ยจะเป็นเป็นเชื้อเป็นเชื้อเป็นปุ๋ยเป็นฮอร์โมนที่จะไปกระตุ้น บุญเก่าสติปัญญาเก่าที่ได้สะสมมา ทำไมพระพุทธเจ้าพอแสดงธรรมแล้วสาวกทั้งหลายได้บรรลุธรรมเพราะว่าท่าน เป็นผู้มีพยานสัพพัญญูรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง สาวกคนนี้ได้ได้สั่งสมบุญมานี้ท่านก็จะ แสดงธรรมอย่างนั้นอย่างนี้ บางบางสาวกนี่ผู้เป็นอุปัชฌาย์ อาจารย์ไม่สามารถที่จะบอกให้เขาบรรลุธรรมได้เพราะไม่รู้จริตนิสัย แต่พระพุทธเจ้ารู้จริตนิสัย ที่เขาเขาสั่งสมมาแล้วก็บอกแป๊บเดียวได้บรรลุอรหันต์ เนี่ยจะเห็นได้ว่านี่คือ การที่พวกเราได้เข้ามาสู่ศีลสู่ธรรม ต้องจำเป็นมาก อาตมากว่าจะได้มา พูดมาแสดงธรรมให้โยมพ่อโยมแม่ฟังก็ไม่ได้ใช่มา แบบที่ไม่ได้มีการศึกษาฝึกฝนอบรมใจ กว่าจะได้มาเนี่ยฟังธรรมทั้งคืน บางคืน เราบวชใหม่ๆเรายังเป็นพ่อขาวเนี่ยโอ้ย เทปครูบาอาจารย์ไปเนี่ยฟังนั่งฟัง ไปอยู่ ทำงานทำการอย่างไรก็เปิดเทปธรรมะฟังกันให้มันหลับไป เพราะอะไรเพราะเรากำลังฝึกกำลังศรัทธา ก็จะได้มาได้รู้ได้เข้าใจ เราพิจารณาย้อนหลังแล้วโอ้มันเป็นอย่างนั้นจริงๆกว่าที่เราจะได้เข้ามาแต่ได้มายืนจะได้มาอยู่จุดจุดนี้ ครูบาอาจารย์ใครก็ตามแม้เดี๋ยวพ่อจะแม่ ต้องผ่านอุปสรรคมาทุกคน ต้องอาศัยความภาคเพียรความอดทนอุตสาหะ ฝึกฝนอบรมจิตใจ ความศรัทธาความที่มีความตั้งมั่น ในพระรัตนตรัยนี่สำคัญมาก โดยไม่ได้คิดอะไร เราคิดถึงแต่เรื่องของบุญ คิดถึงแต่เรื่องที่จะออกจากทุกข์ ให้พ้นทุกข์ให้ไปถึงฝั่งคือพระนิพพาน ทำยังไงถึงเราจะได้ เข้าใจเข้าถึงธรรมที่มันยังไม่ถึงรู้เก้งที่ยังไม่รู้เก้ง ตรงนี้ที่แหละที่พวกเราได้มาสั่งสมบุญ หลวงพ่อโยมแม่มาช่วยบุญช่วยงานช่วยการมันจะหล่อหลอมจิตใจ ให้สูงขึ้นเรื่อยๆเพราะบุญบารมีสัง การสั่งสมบุญนี่ไม่เหมือนกัน เราจะเห็นว่าการสั่งสมบุญอินทรีย์บารมีนี่ไม่เหมือนกันจริงๆคนหนึ่งอ่อนแอคนหนึ่งเข้มแข็งคนหนึ่ง ยังไม่ ได้รู้อะไรแต่ก็อาศัย ตัวที่ศรัทธา ที่จะ ดึงเข้ามาเบื้องต้นซะก่อน ค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆฝึกฝนจิตใจเดี๋ยวมันจะดีไปเอง ขอให้เราเข้ามาเบื้องต้นซะก่อน เมื่อเข้ามาถึงท่าแล้ว เราก็จะรู้เองมาเนี่ย ค่อยๆเรียนรู้ไป <coughs> ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้อง อาศัยความ ตั้งใจความอยากจะ เข้ามาศึกษาจริงๆถ้าเราไม่ศึกษา เราไม่เรียนรู้เราก็ไม่รู้จริงๆนะความรู้ ของทางธรรมเนี่ยมันมันต้องอาศัย การที่จะใช้ พิจารณา ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่กับเราล้วนแล้วเป็นธรรมะทั้งหมดตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่เป็นธรรมะ ตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรสกายได้สัมผัส ถ้าเรารู้เราจะบอกว่ามันเป็นอะไรที่สามารถที่จะ รู้ได้ว่ากิเลส คุณธรรมมันจะเข้ามาทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายนี้ มันไม่มีอะไร คุณธรรมก็มาเข้าทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเราจะหยุด กิเลสตัณหาได้ก็หยุดที่ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ สมมติว่าได้ยินไม่ได้ยินไม่ดีได้เห็นไม่ดีได้ สัมผัสอะไรไม่ดีเรามีสติรู้เฉยรู้วางได้ รู้แล้วก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นได้ แต่ถ้าเราไม่มีสติมาเนี่ย เราก็จะเป็นเหมือนคนทางโลกทั่วไปที่เขาเป็นอยู่อย่างนั้น ถ้าได้ได้เห็นสิ่งไม่พอใจก็ไม่พอใจ ได้ยินฟังเสียงไม่พอใจก็ไม่พอใจคือไปตามเสียงอย่างนั้นเลยไปตามความรู้สึกที่มันไม่พอใจ ถ้าได้ยินเสียงพอใจได้เห็นสิ่งพอใจ ได้สัมผัสสิ่งพอใจมันก็พอใจ มันก็อยู่แค่นั้นคือมันจะเอียงไปเอียงมา พอใจก็เอียงไปไม่พอใจก็เอียงไปตามอารมณ์ ที่มันมากระทบ แต่ในทางพุทธศาสนาคำสอนพระเจ้าให้มีสติ ให้รู้เท่าทันไม่ให้ไปเอียงซ้ายเอียงขวาไม่ให้ไปยินดียินร้ายในอารมณ์ตรงนั้น ตรงนี้แหละที่เรากำลังมาภาคเพียรมาฝึกมาเรียนรู้ ถ้าไม่งั้นเราก็จะไป ไปตามอารมณ์ความรู้สึกของโลกโลกเขาเป็นอย่างนั้น ได้มาดีใจเสียไป ก็เสียใจไปเงี้ย มันเป็นไปตาม อารมณ์ตามสภาวะไหลไปตามอารมณ์โดยไม่ได้มีสติรู้เท่าทัน แต่ในทางคำสอนพระพุทธเจ้าท่านได้มีสติฝึกสติ ไอ้สวดมนต์ภาวนาเนี่ยคือฝึกสติ ไอ้พวกเราเนี่ยมันเผลอสติอยู่เรื่อยจะพูดจะจากันเนี่ยถ้าไม่ระมัดระวังเนี่ยพร้อมที่จะ ทะเลาะกัน ถ้าเราไม่มีสติควบคุมดีๆ เพราะอารมณ์ของเรามันเปลี่ยนแปลงตลอดมันสติของเรายังไม่สมบูรณ์ไม่เป็นอัตโนมัติเนี่ยมันเผลอได้ตลอด โยมพ่อโยมแม่ทั้งหลายตรงนี้แหละที่พวกเรากำลังฝึก ต้องใส่ใจให้มากๆฝึกให้มันเป็นอัตโนมัติถ้ามันเป็นอัตโนมัติเราไม่มีปัญหา ทำความดีทำบุญมันมีแต่มีความสนุกสนานเพลิดเพลิน ในบุญในกุศลมันจะเสริมบุญเสริมบารมีเสริมดวงเสริม พลังจิตของเรา ความดีนี่ไม่ใช่ธรรมดาเนี่ยทำให้เรามีพลังจิต ที่สูงสุดโยมพ่อโยมแม่มาให้ทาน มารักษาศีลมาภาวนาเนี่ยมันจะเสริมพลังจิตเสริมดวงวาสนาของเรา ทุกวัน ยิ่งทำทุกวันเท่าไหร่ก็ยิ่งมีคุณค่ามาก อะไรอะไรเราไม่ได้คิดอะไรแต่มันเป็นไปตามบุญของเรา โดยที่เราไม่ได้มีอะไรแต่จิตที่เรามี ความดีมีบุญมีกุศลอยู่ตลอดเนี่ยมันจะดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามา ดังนั้น อยากให้โยมพ่อโยมแม่ทั้งหลายพากันตั้งสติให้ดี ให้ระลึกถึงคำสอนพระพุทธเจ้าให้คิดดีๆไว้ก่อน คิดดีทำดีพูดดีไว้ก่อนพวกเรา อย่าคิดไม่ดี มีแต่เรื่องดีๆ พวกเราอยู่ด้วยกันเนี่ยอย่าให้คิดเรื่องไม่ดีอาตมาพยายามที่ให้พวกเราคิดแต่เรื่องดีๆพูดแต่เรื่องดีทำแต่เรื่องดีๆอย่าได้คิดเรื่องยาก ถึงมันจะยากก็ไม่ต้องไปคิดว่ามันยาก สบายแก้ได้ไม่มีปัญหาเนี่ย จิตของเราถ้าเราว่าสบายไม่มีปัญหาเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่มันจะผ่อนคลาย แต่ถ้าเราว่ายาก อุ้ยทำยากทำไม่ได้เนี่ยมันจะเป็นการปิดกั้นจิตของเรา จิตของเรามันก็จะต่ำลงมันจะไม่แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ แต่จิตของเราสบายทำไป ตามที่เราทำได้แต่ไม่ได้ไปไปกลัวในอุปสรรค ปัญหาต่างๆมันไม่ใช่เรื่องที่จะให้เรามาเป็นทุกข์กับปัญหา มันเป็นเรื่องให้เรามาแก้ให้เราใช้สติปัญญา ทุกปัญหามันมีทางออก ทุกเรื่องมีทางออกขอให้เรามีสติว่าไม่มีอะไรที่จะมาให้ทำให้เราต้องมาเป็นทุกข์ พอเรารู้ว่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปทั้งหมดเลยในโลกนี้ เดี๋ยวก็จากกันไป จะทุกข์จะสุขจะรวยจะจนจะดีจะไม่ดีก็ตายเหมือนกัน นั่นนะตรงนี้ต้องสำคัญ ความตายในเสมอกันแก่เจ็บตาย มีแต่ใครจะมีบุญกุศลมากน้อยกว่ากันที่จะสั่งสมบุญเกิดมาแล้วได้ความสุขได้กำไรชีวิต จิตใจที่เลื่อมใสในพระรัตนตรัยมีศรัทธามีศีลมีจาคะปัญญาคุณธรรมมันเบ่งบานในใจตรงนี้แหละที่เราต้องการ ที่มาทำทุกวันนี้ก็อยากให้มันได้ถึงตรงนี้ มันจะหล่อหลอมจิตใจของหลวงพ่อเจ้าแม่ทุกคนถ้าเราทำไม่ไม่หยุดไม่หย่อน ให้ทานรักษาศีลภาวนาไม่หยุดไม่หย่อนแต่ละวันแต่ละวันมันจะหล่อหลอม ดวงจิตดวงใจของเราไป ไปสู่ ความเป็นอริยะเรื่อยๆขึ้นสูงเรื่อยๆ เหมือนเรากำลังเดินขึ้นภูเขา เดินเดินเดินไม่หยุดไม่หย่อน พักเหนื่อยก็พักบ้างนั่งพักตามโขดหินบ้างอ่ะพอเราพอเรา หายเหนื่อยแล้วก็เดินถือไม้เท้าบางคนอาจจะไม่แข็งแรงก็ต้องอาศัยไม้ไม้เท้าอ้าวเดินพยุงกันไป แต่บางคนแข็งแรงก็เดินเร็วคนเดินช้าไม่เป็นไรแต่ว่าเราจะไม่ยอมแพ้จะค่อยๆเดินวันละก้าวสองก้าวก็ดี ขอให้ได้เดิน นี่คือความศรัทธานี่คือความตั้งมั่นมันจะเป็นอย่างนั้นจะไม่มีวันที่จะยอมแพ้ เพราะเราเชื่อตรงนี้ว่าทางที่จะไปนี้มันเป็นทางที่ดี ถ้าพอเราไปถึงถึง ยอดเขาไปถึงหลังเขาแล้วเลยเราจะมองเห็นทิวทัศน์โอ้ยมันโล่งมันโปร่งมันสบายมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างต้นไม้หมู่บ้าน เล็กน้อยหมู่บ้านที่เราที่อยู่ ยอดเขาเรามองไปเห็นได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างแต่ถ้าเรายังขึ้นไม่ถึงมันก็จะมองไม่เห็น เหมือนกันถ้าเราเข้าถึงธรรมเราจะมองเห็น มันจะมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันเป็นไปอย่างนั้นเกิดขึ้นแล้วก็ตั้งอยู่ดับไป เสื่อมเป็นธรรมดาเกิดแก่เจ็บตายเราจะมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างว่าอยู่ในกฎของพระไตรลักษณ์ทั้งหมดไม่ได้เกินไปนี้ ตรงนี้แหละที่พวกเรากำลังมาศึกษาเรียนรู้ให้เข้าใจเข้าถึง ถ้าพวกเราได้เป็นอริยะทั้งหมดทุกคน มันจะมีความสุขมากพวกเราเนี่ยจะมีพลัง จิตดวงหนึ่งที่มีธรรมสมบูรณ์มีธรรมในใจอย่าง อริยะบุคคลเบื้องต้นเนี่ยมีศรัทธามีศีลมีจาคะปัญญาโยมแม่ทั้งหลายพวกเราทั้งหลาย จะเป็นผู้มีคุณภาพมาก คนทั้งหลายต้องการคนมีคุณภาพ จิตดวงนี้จะช่วยคนอื่นได้มาก จิตที่มีธรรมนี่จะช่วยจะประคับประคองจะดูแลจะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แก่คนคนหนึ่งได้มากจิตดวงเดียวของเราเนี่ยสามารถที่จะช่วยคนได้เป็นหมื่นเป็นพันเป็นแสน จิตที่มีคุณภาพ จะอนุเคราะห์จะช่วยจะเหลือ นั่นแหละคืออานุภาพของพระธรรมที่มันหยั่งรากฝังลึกในใจนี่ ไม่ใช่ธรรมดาพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งนี่ช่วยสัตว์ทั้งหลาย ได้ไม่ได้ไม่ไม่ได้น้อย ดูที่ขนาดพระพุทธเจ้า พระองค์เดียวกิจดวงนั้นที่ได้สั่งสมมาจนสมบูรณ์ พระสาวกพระอรหันต์ครูบาอาจารย์ รูปเดียวองค์เดียว เมื่อได้มีธรรมอันไพบูลย์ไม่ได้เข้าถึงธรรม ช่วยคนไม่ไม่ได้น้อยช่วยลูกศิษย์ลูกหาไม่ได้น้อยอย่างหลวงพ่อใหญ่สมภพอย่างเงี้ย ครูบาอาจารย์หลายๆรูปหลวงปู่ชาหลวงปู่มั่นหลวงปู่ทั้งหลายทั้งปวง ช่วยคนช่วยลูกศิษย์ลูกหาได้ไม่ได้น้อย เมื่อกิจดวงนี้มีธรรม พวกเราเหมือนกันหลวงพ่อโยมแม่นะพวกเรามีธรรมแค่เบื้องต้นเนี่ยพวกเราจะมีคุณภาพมากจะช่วยคนอื่นได้มากเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่จิตใจที่ดีงาม เห็นพระสงฆ์อยู่นี่เหมือนกัน <coughs> ถ้าได้คุณธรรมตรงนี้ เขาจะมีอุปการะคุณตนเองได้รับความสุข ได้พ้นทุกข์แล้วคนอื่นก็พลอยได้รับความสุขได้พ้นทุกข์ไปตามลำดับ เพราะมันมีอานิสงส์แผ่ขยาย ธรรมนี้จะช่วย ตนเองช่วยคนอื่นได้อย่างยังดีเยี่ยมแต่ถ้าเราไม่มีคุณธรรม จะไปช่วยคนอื่นก็ไม่ได้เต็มที่ ถ้ามีคุณธรรมแล้วมันจะช่วยคนอื่นได้อย่างเต็มที่มากเสียสละจาคะ เห็นประโยชน์ของพระศาสนาเห็นประโยชน์ของพระธรรมพระสงฆ์ประโยชน์ของพระพุทธเจ้า ที่เราได้เลื่อมใสมันมีคุณโอ้ยคิดถึงพระองค์เวลาไหน จิตใจของเราเหมือนมันจะมันลอยมันจะไม่อยาก ได้อยากเป็นอะไรมันสบายเมื่อคิดถึงคำสอนพระพุทธเจ้าเพราะท่านบอกให้เราไม่ให้ โกรธให้เกลียดอาฆาตพยาบาทใครไม่ให้อิจฉาใครให้ปล่อยให้วางไม่ให้ยึดมั่นให้มีสติทุกลมหายใจ คิดถึงเวลาไหนมันสุขใจ ตรงกันข้ามถ้าเราไปคิดถึงเรื่องอื่นมีแต่เรื่องอึดอัดขัดเคือง เศร้าใจหมองใจ แต่พอเราเลิกถึงธรรมพุทธเจ้าคำสอนพุทธเจ้ารู้สบายใจ มีแต่ท่านบอกให้เราพูดดีคิดดีทำดีให้พูดจาไพเราะ ให้พูดจาด้วยความถนอมน้ำใจพูดแต่เรื่องดีๆเป็นประโยชน์พูดเรื่องให้บรรลุเริงเบิกบานในธรรม ไม่มีอะไรมีสติดึงเข้ามาอยู่ในใจ มองเห็นตามเป็นจริงว่าเราจะอยู่ด้วยกันนานแค่ไหนโลกนี้ก็เหมือนลงละคร บางบทบางตอนก็เป็นทั้งพระเอกเป็นทั้งนัก ตัวโกงเป็นทั้งผู้ร้ายเป็นหมดทุกอย่างพวกเราเหมือนลงเราเหมือนละคร เป็นตัวประกอบก็เป็นเป็นพระเอกเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นไปหมดพวกเราคนคนเดียวเนี่ยเป็นไปหมด เราก็อยู่ได้ชั่วคราว ไม่นานก็จะจากโลกนี้ไป ไม่เกินสามหมื่นกว่าวัน เราก็จะจากโลกนี้ทุกคน นะปีหนึ่งมีสามร้อยหกสิบห้าวัน สิบปีก็สามพันหกร้อย นะ กว่าวัน หกร้อยกี่ร้อยกว่าวัน ร้อยปีก็ประมาณไม่เกินสี่หมื่นวันพวกเราก็จะจากโลกนี้ไป ดังนั้นพวกเราจะต้องเตรียมตัว สั่งสมบุญบุญนี่แหละจะไปสู่ ที่ดีที่งาม ยิ่งมีจิตใจที่สูงส่งมีคุณธรรม เห็นว่าร่างกายนี้มันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาก็ยิ่งมีโอกาสที่พวกเราจะได้เข้าใจ เข้าถึงธรรมที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆนี่คือความหมายที่พวกเราทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อพระธรรม เพื่อพระศาสนาเพื่อบุคคลทั้งหลายพี่น้องที่มาจากทิศทั้งสี่ทั้งครูบาอาจารย์เพื่อได้ท่านจะมาใช้สอยเสนาสนะที่อยู่อาศัยพวกเรามานั่งสมาธิมาสวดมนต์มาฟังธรรมในต่างคนต่างมีจิตใจร่าเริงเบิกบานได้เข้าถึงธรรมลึกลุ่มลึกไปเรื่อยๆสูงขึ้นไปเรื่อยๆนี่คือสิ่งที่พวกเราตั้งใจอย่างนั้นปรารถนาอย่างนั้น ไม่มีอะไร โยมพ่อโยมแม่ได้มาช่วยงานก็พลอยได้อานิสงส์มาด้วย ครูบาอาจารย์มานั่งสมาธิตรงที่เราทำเนี่ยในบุญทั้งกลางวันกลางคืนเวลาไหนญาติโยมทุกคนมาช่วย อามาเห็นแล้วดีใจโยมพ่อโยมแม่ญาติโยมทุกคน ที่มาช่วยทั้ง การงานทั้งกำลังทรัพย์ทั้งกำลังกายเนี่ยมันเป็นบุญของเราโดยแท้ครูบาอาจารย์ทุกรูปที่มาช่วย โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนหวังบุญหวังบารมีทั้งนั้นหวังความสุขของเรา เกิดขึ้นกับจิตจับใจพวกเราทุกคนแน่นอน อันขอโมทนาสาธุได้บุญหลายๆเด้อมีความสุขความเจริญ บุญคุ้มบุญรักษาพระคุ้มครองทุกท่านทุกคน เตรียมน้ำกรวดเด้อแผ่บุญแผ่กุศล ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโส ยะถา ภิติโย วิวัชชันตุสัมภโรโควินาสันตุมันเตภวะวันตรายโยสุขีทีหายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังบุทธาปัจจายโนจาตารโอธรรม วันทันติอายุวันโนสุขัง ภาราชยสิทธิทานังราพังโสทิภคยัง ภรังสิริอายุจวันโนจะโพคังบุธิจยาสวะสัตวัสสาจะอายุจะจิวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมะครังระคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเบนะสัท โสทิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคาระราคันตุสัพพเทวตา มานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคาระราคันตุสัพพเทวตาสัพพ คา นุภาเวนัสทธาโสทิภาวันตุเต หันธัมมยัมตังคณิกปัจจเวกนปาธัมปนามาเส ปันติสังขายโยนิโสปินทัมปะตัมปฏิเสวามิเนวะทวายานามัทายานามันตนายานาวิภูสนายายาวะเทวะอิมัสสกายาจติติยายาปนายาวิหิงสุปารติยาพรหมจริยานุคาหายาอิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนะอุปเทสามิ ยานตาราจะเมภวิสติอนวัชตาจะภาสุวิหารโรจาติ